ถ้ามีต้นไม้สงสัยจะหลับแล้วนะนี่ เล่นๆแล้วก็นอน เย็นสบายตัวแล้วก็จะนอนนะคะ โอ้ เอาคุณแม่ ฉันก็อยากถูเหมือนกัน <laughs> ฉันเห็นลูกกลิ้ง ฉันก็อยากกลิ้งเหมือนกัน เอา งามตาจะถูหลังให้แม่ แม่อะนั่งลง นั่งลง หนูจะถูหลังให้อะถูดางให้แม่
อย่ามาแม่เธอเป็นห่วง
เอายายวาดเลยไม่ได้ถูเลยงามตา เออเอา เออ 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 โอ้ชนออกเลย ถังหนู ถังหนู
อะไรเขาออกเลย
อ่างอาบน้ำหนูเนาะ เอออ่างอาบน้ำส่วนตัวเนาะมวนอยู่ผู้เดียวเนาะดูพี่งาม
เออคนคน
โอ้
คนพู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 นว้าโอ้โอ้โอ้ยไม่เอ้ย
เขาจะว่าเพราะตาน้อยแหละทำให้ลูกฉันไม่ออกจากถังเนี่ย เออยายว่าตีถึกบองแล้วละตีถังบ่ได้เนาะ
ตื่นตื่นลุกลุกอะไรเงี้ย
เออเอา
เออ
เออ
รอมันเฮ้ยสไลด์ของแม่
เออ
เทวดาของแม่ครับตื่นแล้วแล้วลูกเอ้ยเทวดาของแม่
อุ้ย อุ้ยพี่งาม เป็นไงพี่งามเออว่ามวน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 พี่งามบอกมวนหลายครับแม่ เล่นขี้ตม เอ้ย นี่แน่ เอ้ย เอ้ย เองพูดไปช่องอะไรไหน อ๋อ
เขาพิมพ์ไปเจอหมดเลยทีนี้คนรู้จักเรา500,000แล้วเนาะ แล้วไปจะปิดไมค์ปิดกล้องเอา ก็จะ ไปกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยนึงอะเหลือข้าว นี่จะยังไม่ได้รถยาเลย เสร็จแล้ว ก็เหลือแค่เข้าเอาแล้วนั่นแหละ แต่ถ้ากระเทน้ำติดก็เอาเละน้ำไปหาเละ
เอาละเอา
ปิดด้วยปิดเป็นไหม
ปิดหรือยังลูก
ปิดสีแดงก่อนกดทีเดียว
นี่ปิดยังนี่
ปิดแล้ว
ปิดแล้วนี่ก็ปิดแล้ว ปิดแล้ว
ไปใส่
เอ้ย
เออทาลังอีกแล้ว
เปิดน้ำออกเลย
เออ เออ อืมอืม
หลายคนสอนไว้ ใจไม่
พ่อเปิดน้ำออกเลยเด้องามตา อุ้ย เอาเอา สองพี่น้องเล่นขี้ตม เอ้ย เป็นจังไดล่ะม่วนบ่ม่วนหลายพี่งาม พี่งามเด้ม่วนบ่ พี่กับม่วนคือกัน โอ้ยลื่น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  นอนแล้วลูก เดินดีๆนะงามตา ตกคันนานะลูก ลื่นด้วย โอ้นั่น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 แม่ว่าว่าท่านเด็ดขาดคำ ไปไหน ไปไหนลูก ไปแล้วมั้ง ไปแล้ว
เอาละเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว เอาพี่ให้อ่ะ
ไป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 ไสนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวครับว่าหาเนาะ เดี๋ยวไงพี่ นะ แต่งานตัวแต่งาน
โอ้ย โอ้ย เออ เออ ขาดันน้อง <laughs> ขาถีบน้องบ่พี่งาม เออ เอา นอนแอดแปดแล้วบาดนี้ เอา นอนหนีเลยบ่ ไผสิกลับบ้านเนาะ ดูนะคะ ยายวาด เปิดทางน้ำเองเลยนะคะ ตอนนี้ โอ้ <laughs> เออ คือลุกไม่ได้ พี่งามหนีไว้ <laughs> พี่งามเอาขาหนีไว้บ่ล่ะ เออ เอา พี่งามเอาขาดันช่วยน้อง เอา น้องติด น้องติด เอา เออ เอ้ย เอ้ย เอา เออ เออ โอ้ ปลาขอนตัวนี้ไหม ปลาขอนตัวเบ้อเร่อเลย ไปสิกลับบ้านกลับบ่นี่ ฮะ กลับบ้านบ่ มาเด้อ มาเด้อ อาบน้ำกลับบ้านเด้อ อุ้ย เบิ่งยายวาด คุณ ยายวาดบอกฉันขอถูคือลูกฉันได้บ่ บ่ โอ้ เบิ่งค่ะ ม่วนทั้งแม่ทั้งลูกเลยบัดนี้ เอา เต็มคาราเบลเลย ทั้งแม่ทั้งลูกเลย สงสัยไม่มีใครอยากกลับบ้านหรอกวะนี่ โอ้ เหยียบงวงตัวเองแล้ว <laughs> งามตาเหยียบงวงตัวเองแล้ว เออ นั่น หนูง่วงนอนแล้วแม่บอก ง่วงนอนแล้วค่ะ เออเอาเหยียบพี่งามอีกแบบนี้เอา เออ เอา
โอ้ โอ้จับไม่ได้
เออเอา ติดไง เออ เออ ช่วยพ่อยกไปลูก เออนั่นถือขาพี่งามนั่น เอา โอ้ยดูแม่ดูแม่ ไปอาบน้ำกลับบ้านเร็วเร็วเร็ว มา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  ได้ยินว่ากลับบ้านจะพากันกลับบ้านเลย อาบน้ำก่อน มอมแมมอยู่เลย ไปเร็วอาบน้ำก่อน เอาพี่งามวิ่งตามวิ่งตาม จะไปกินหญ้าที่เนาะ
เนี่ยมาไปมา
อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนกลับบ้าน
แค่ไหนจะเชี่ยกันไหนอยู่มา
มานี่วาดมานี่มานี่ อ้าวงามตากินนม พี่งามก็ชวนน้องไปเล่น เขา เล่นเสือกแล้วพี่งาม โอเลียตูดพ่อแล้วนะ <laughs> หันหลังมาลูก ตามให้ช้างด้วยคนด้วย
ล้มลงล้มลง
อาบน้ำให้พ่อด้วย
เจ็บ
ให้พี่งาม เออ เออ
เอา
โตะทูให้ก่อน อยากไปเด้
เบิ่งงานที่จะมาถูอย่างอีกนี่ฮะสั่งไหม มาเลยใช่ใช่ เออ สุดยอดเลยสายแล้วลูกไผ่ ลูกไผ่มันทดรอเนาะ มาดิบ้าง ถอยถอยถอย ถอย เออเอาดิ เอาดิ เอาดิ ลุง ลุงอ่ะ ลุง ยกขาลุงลุงเออ
เออ
นี่ เออ อ่า เออ ทาง เดี๋ยวนะหมุนหมุน หมุนหมุน เออ หมุน เออ หมุน นี่ หมุนนี่รอเลยอาบน้ำรอเลย นี่เข้าหูเข้าหู นี่เข้าหู เออ ถึง แม่เขาจะบอกว่าโอ้ลูกไส้ข่อยขึ้นรอแท้ นี่ เที่ยวเคยมาเที่ยวไหมยังไงเขาจะให้สร้างบุญเดียว อะไรไงเนาะสัมผัสยิงบุญเลย